เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ T Gapper Channel นะครับ วันนี้นะฮะเราจะพามารีวิว map ใน Minecraft นะครับ EP ที่ 2 นะครับ ซีรีส์ใหม่ EP ที่ 2 นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับ intro มา อ่ะครับ หลังจากที่ intro ไปแล้วนะครับทุกคน เราก็จะเริ่มเข้าเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเริ่มมาทำวัดกันก่อนนะทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาทำวัดกันก่อนนะครับ นะครับ ตรงนี้นะฮะผมได้ทำการทำเป็น ตอนนั้นผมได้มาทำการถ่ายรูปนะครับทำเป็น เจ้า ภาพหน้าปกคลิป EP ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ โอเคทุกคนครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทำเมนให้จบกันเลยนะครับทุกคน วันนี้นะครับวัดเรานะฮะจะต้องเสร็จนะครับ เสร็จภายในวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้บล็อกเดิมต่อนะครับ จริงๆเราจะใช้อีกบล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อปิด กั้นสิ่งก่อสร้างของเราในอันนี้นะครับ เราจะเหลือไว้ตรงนี้นะครับ เหลือไว้หน่อยหนึ่งนะครับ คือเอาง่ายๆเราจะทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะชั้น เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับ คือแบบผมอธิบายไม่ถูกทุกคน ด้านในเราจะไว้งี้แหละนะฮะ เราก็จะปูพื้นไป คือด้านนอกเราเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ เสียงเข้านะฮะ ก็อาจจะขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะ ทุกคน <laughs> นะครับ นี่ครับ ด้านนอก คือแบบผมก่อขึ้นมาอีกอันนึงเลยนะฮะ นี่ เนียนไม่เนียนไม่รู้อะทุกคน ด้านบนผมจะปล่อยไว้นะ แล้วทีนี้นะครับผมก็จะทำการต่อออกมานะครับ โดยใช้เป็นสแลบนะครับทุกคน สแลบ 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 อะไรดีครับทุกคน อันนี้ละกันนะครับ
ปึ๊บปึ๊บ ต่อครับต่อก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปยาวที่สงสารทีมงานเลย <laughs> ทีมงานตัด หน้าดำหน้าเครียดเลยนะฮะ ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็จะโอเค แต่ตรงนี้นะฮะเราก็จะทำขึ้นไปโอเค ได้เป๊ะพอดีนะครับ ปึ๊บ
เหมือนของจริงแล้วทุกคนนะครับ เวลาขึ้นก็จะขึ้นทางนี้นะครับ ลงสองข้างนะครับ ขึ้นข้างเดียวเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือแค่เมนก็ใช้เวลาเป็น7ชั่ว 7 นาทีแล้วนะครับ อันนี้ขนาดผมแบบสต็อปไว้ด้วยนะ ถ้าไม่สต็อปนี่โอ้10 นาทีได้แล้วตอนนี้นะครับ เราจะตั้งนะครับ ดีไหมอ่ะ อ้าว อ่ะ ไม่เอา มันไม่ดีอ่ะทุกคน เราใช้ประตูธรรมดาดีกว่านะครับ นี่แบบนี้เลย สวยแล้วครับ ประมาณนี้เนาะ หนึ่งรายการ ต่อไปนะครับ เราเอาอันที่มันง่ายๆก่อนเนาะ กุฏิ เราก็จะใช้ ประมาณนี้นะครับ กุฏิ ไม่ใหญ่มากเนาะ ก็จะเอาแบบว่าพอได้ เดี๋ยวพื้นตรงนี้นะฮะ เราก็จะใช้เป็น พื้นกระเบื้องเลยนะฮะ อ๋อ วัดรวยสักอย่างนะฮะ ประมาณนั้น <laughs> วัดรวยสักอย่าง ฟึบ ใส่กระจกนะครับ กระจก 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 นี่คือหนึ่งหลังนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะฮะ แถวบ้านท่านผู้ชมนะครับ เรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ข้างบนเราก็จะปิด กั้นไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะใช้ไฟนะครับ โอเคนะครับ นี่ ไฟตะเกียงอันเดียวก็อยู่ได้แล้วนะฮะท่าน ตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะสลับมานะครับ วางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ทางช่องทีแกปเปอร์ด้วยนะครับ แหมวันนี้นะฮะก็ต้อง บ๊ายบายนะครับ นี่คือกุฏิหนึ่งหลังครับ ไปละ เดี๋ยวเรา มาชม EP ที่3ต่อนะทุกคน บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บๆ